One hour later. เอาขึ้นเลย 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 ไม่มีแค่สักตัวเลย มาแล้วมาแล้ว เย้
ช่วยแล้วช่วยจับหน่อย
มาดูมาวิเคราะห์ดูปลาอะไรบ้างเอามาดู
มากินจับช่วยจับนี้ช่วยจับ
มีแต่ปลาสายพันธุ์เดียวกันหมดเลย
ดูจะดูนะครับ
จับนี่
อันนี้คือปลาอะไร
ปลาหมอ
อันนี้คือปลา ปลานิล ปลานิลลูกปลานิลนะครับ
เด็ก
อ่าพอเราจับปลานิลได้เราก็ปล่อยไปมันขนาดเล็กนะครับ อันนี้ปลา
มันยาวแล้วลูกนี้
กระดีนะครับ
เอามาให้คิวหน่อยสิ
อ่าลองจับลงแล้วก็
ปลาใหญ่
วางเลย
เอาปลากระดี
ปล่อยเลย
เดี๋ยวมันโดนน้อง
เหยียบเลยอ่ะโอเคอ่ารีบปล่อยลงน้ำ
เพราะว่าทำไมอ่ะ
ปล่อยเลยลื่นลง
จะได้เด็กปลาเลย
โอเคอ่ะโยนไปเลย
เอาค่อยๆจับเร็ว เร็ว
เลย
พอพอปลามันอยู่ในน้ำเรารีบลงน้ำลูกจับตรงหัวมัน
เร็วเร็วรีบจับมัน
จับตรงหัว
จับแล้ว
โยนเลย
กินจับตัวนั้น
ให้มันลงน้ำเหรอ
โยนลงน้ำเลยครับ
เร็วตัวนึงพากินอีกตัวเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กเร็วเร็ว
มือ
กำขอดูดิตายแล้วนะใครไม่ช่วยมัน
เอาเร็วรีบรีบรีบเร็วสงสารมันเร็ว เดี๋ยวมันเอาไปทอดนะ
ทอดอะไรทอดปลา
อ่า
ปลาโต
อ่า
ครูยกเลยยกไอเด็กสองคนนี้กันเลยเนี่ย
เอาอีก
อ่าลุงอย่ายกแล้ว
ยกเร็วพากินเร็วโดนยกแล้ว
ได้
อ่ารออีกทีนึงนะครับ
อยากจะทำอ่ะไปแล้ว
ยังเขาจะอีกรอบนึงพาคิน พาคินมาก่อนพาคิน
ต่อไปขอเอาไปเด็กเลย
เดี๋ยวแป๊บ
พาคิน
บายบายบาย
อาหารเที่ยงวันนี้นะครับกระดีชุบแป้งทอดนะครับ <laughs> กับส้มตำ
ครับเวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเช้ากว่าๆนะครับ เด็กๆก็กำลังสนุกสนาน กับการจับกบจับปลานะครับนี่ ให้ดูบรรยากาศนะครับ หมอหมีหมอหมีฟรีสไตล์
เด็กๆใครที่เสร็จแล้วไปล้าง
บรรยากาศบริเวณ อยู่ดินกินดี ถ้าอยู่ดีต้องกินดิน เอ้ยไม่ใช่
กินดิน
<laughs> กินดิน เอ่อบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ ดูทั่วๆนะครับ เด็กเขากำลังสนุกสนาน
อ่าเด็ก นี่เขาเรียกว่า
อืม อืมรอรอก่อนลูกรอก่อนแป๊บนึงนะ รอรอก่อนรอก่อน
อ่ะ ลุงจะรู้นะครับ ไหนตัวผู้ตัวเมีย เอาตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
อ่ะตัวนี้คือ เอาใครตัวผู้ยกมือขึ้น ใครตัวเมียยกมือขึ้น อันนี้คือกบตัว
ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ท้องป่องท้องป่อง
เราจะดูทางไง อันนี้คือกบตัว
ผู้ตัวเล็ก
ดูยังไงตัวผู้
ตัวมันเล็ก
อ่าเราจะดูที่เราจะไม่ดูที่ขนาดนะครับอ่าจะมีส่วนนะครับ
อ้าวเหรอ
กบตัวผู้มันจะร้องได้นะครับมันจะมีกล่องเสียงสีดำสองจุดตรงนี้เห็นไหม
โอ้
กบร้องไง กบร้องยังไง
<laughs> กบร้องฟลอกฟลอก
อ่าอบอบนะครับ กบตัวเมียมันจะไม่มีกล่องเสียงนะครับ เวลาจับกบให้ใช้สองนิ้วอย่างนี้นะครับ ล็อกเอวไว้ไม่ต้องกลัวมันหายใจไม่ อาทิ ที่หนูจับสองนิ้วอ่าล็อกล็อกคอเลยอ่า เดี๋ยวอย่าเพิ่ง